สนับสนุนโดย True ดี แท็ก ห้า จี ที่สุดของเครือข่ายอัจฉริยะให้ชีวิตเป็นไปได้ไม่สิ้นสุด
สวัสดีคุณผู้ชมครับ Room Service News Insight เจาะข่าวค่ำวันนี้อยู่กับผมเคเบิลตินภพนะครับ อัปเดตข่าววงการบันเทิงกันครับ ก่อนอื่นอัปเดตช่องทางการติดตามนะครับ คุณผู้ชมสามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างเพื่อรับข่าวสารผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ครับ แล้วก็รับชมรายการแบบสดๆ ได้ที่ TrueVisions Now Application True ไอ ดี รวมถึงโซเชียลมีเดียของเราครับ Line Facebook Twitter Instagram YouTube TikTok นะครับพิมพ์คำว่า trueinside กด Follow ได้ทุกช่องทางเลยครับเริ่มต้นข่าวแรกของเราวันนี้ครับไปดูชื่อใหม่ของพี่ใหม่ เจริญปุระกันหน่อยว่าจะไพเราะขนาดไหนครับ เพราะได้ฤกษ์งามยามดีเสริมสร้างมงคลชีวิตให้กับตัวเองนะครับสำหรับพี่ใหม่ เจริญปุระครับนักร้องนักแสดงวัย ห้าสิบสี่ ปีเจ้าของผลงานหลากหลายระดับตำนานนะครับที่ครองหัวใจแฟนๆทั่วประเทศครับล่าสุด Instagram ของเจ้าตัวครับได้มีการโพสต์ภาพถ่ายอวดลุคสบายๆในวันพักผ่อนพร้อมกับแนบแคปชั่นสั้นๆแต่สะดุดสายตาหนักมากครับนั่นก็คือข้อความที่ระบุถึงชื่อจริงสุดไพเราะอย่างณฐกาญจน์ เจริญปุระและจากโพสต์ดังกล่าวนี้ครับนอกจากจะสร้างความฮือฮาได้ให้กับบรรดาแฟนเพลงแล้วรวมถึงศิลปินออย่างพี่นัทมีเรียน้องสาวคนสนิทเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่พลาดจะเข้ามาเขียนคอมเมนต์ส่งมอบความอวยพรแด่พี่สาวสุดที่รักด้วยนะครับซึ่งทำเอาแฟนๆได้เห็นก็ใจฟูกับมิตรภาพความน่ารักของทั้งคู่ครับโดยพี่ใหม่พี่นัทมีเรียนะครับบอกว่าชื่อใหม่นี้ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีสมหวังทุกประการนะครับพี่ใหม่คนเก่งของน้อง นี่นะฮะชื่อเก่าก็คือสิริวิมลนะครับแต่ว่าชื่อใหม่นี้ก็คือณฐกาญนะต่อไปนี้ก็คือพี่ใหม่ณฐกาญจน์ เจริญปุระนะครับมาต่อกันที่อีกหนึ่งภาพนะฮะที่หลายคนฮือฮาไม่น้อยครับเนื่องจากผู้จัดคนเก่งอย่างพี่แอน ทองประสมนะครับมีการถ่ายภาพต้องบอกว่าภาพนี้เป็นบิ๊กเนมของช่องสามทั้งนั้นเลยครับ นางเอกซุปตาพ่วงตำแหน่งผู้จัดละครคนเก่งอย่างพี่แอน ทองประสมครับที่นักแสดงหลายคนก็การันตีนะครับว่าละครทุกเรื่องจากผู้จัดคนนี้จะต้องผ่านการเคี่ยวมาอย่างหนักนะครับเรียกได้ว่าแต่ละซีนโหดหนักมากครับแล้วก็ confirm จากปากนักแสดงด้วยกันทุกคนเลยนะครับล่าสุดพี่แอน ทองประสมครับในฐานะผู้จัดละครก็ได้ลงภาพการนัดรับประทานอาหารกับมื้อสุดพิเศษแสนอบอุ่นโดยในภาพครับที่พี่แอนลงไว้นะครับแต่ละคนที่ร่วมเฟรมต้องบอกเลยว่าเป็นระดับแม่เหล็กระดับบิ๊กบอสมารวมตัวกันครับไม่ว่าจะเป็นนายใหญ่อย่างนายคุณประวิตร อรัญญามาลีนนท์นะครับคุณนิด อรพรรณคุณสรยุทธ สุทัศนจินดาและก็คุณไบรท์ พิชญทัฬห์นะครับทั้งนี้ครับพี่แอนได้เขียนแคปชั่นไว้ว่าเป็นมื้อเที่ยงที่อบอุ่นที่สุดกราบขอบพระคุณคุณประวิตรคุณหลีคุณยุ้ยมากๆนะคะเป็นช็อตที่หลายคนเห็นแล้วอยากรู้เลยว่ามีโปรเจกต์ยักษ์อะไรรออยู่หรือเปล่านะ อย่างที่หลายคนสงสัยเลย อยากรู้เหมือนกันครับว่าจะมีโปรเจกต์อะไรรออยู่หรือเปล่านะฮะไงก็รอติดตามพี่แอนได้นะครับผมมาต่อกันที่สาวเบลล่าราณีนะครับล่าสุดพาคุณแม่ไปเที่ยวปารีสครั้งแรกนะครับนอกจากนั้นยังไม่พอครับยังมีการกระทบไหล่คนดังด้วยครับ ต้องบอกว่าเป็นการพาคุณแม่ไปเที่ยวปารีสเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับสาวเบลล่าราณีครับต้องบอกว่าสวยสะดุดตามากๆนะครับแต่สิ่งที่ทำให้หลายคนอยากกรี๊ดดังๆก็คือเธอเนี่ยได้มีโอกาสกระทบไหล่คนดังมากมายแถมยังได้พูดคุยกับชากิร่าด้วยครับ
ได้กระทบไหล่คาร์ดิบี แต่ว่าที่คุยนานสุดก็จะเป็นชากิร่าค่ะบอกเขาว่าแบบเออโชว์เราโชว์เขายังอยู่ในใจเราอยู่เลยนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็ประทับใจจริงๆ แล้วก็ไม่ได้คิดตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะมี moment แบบถ่ายรูปหรืออะไรด้วยกันค่ะแต่แบบมันด้วยความบังเอิญแบบเดินสวนพอดีอย่างเงี้ย nice มากค่ะอืมก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็เหมือนได้ไปเห็น เอ่อบนรันเวย์ที่เป็นแบบมันเป็นคำว่าตาแตกอ่ะคือสวยตาแตกคือเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวตัวค่ะก็ ใช่เป็นทริปแรกของทั้งคุณแม่และของเบลที่ได้ไปปารีสคือไม่เคยไปมาก่อนค่ะก็ใช่เบลยังไม่เคยเบลเคยไปแค่รอบๆแต่ไม่เคยไปฝรั่งเศสค่ะ ก็ดีค่ะมันเป็นช่วงซัมเมอร์พอดีก็จะมืดช้านิดนึงก็เที่ยวคุ้มเลย
ส่วนเรื่องหัวใจครับเบลล่าบอกว่าตอนนี้ยังโสดสนิทเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ปิดกั้นแถมช่วงนี้ว่างเป็นพิเศษเพราะว่าละครปิดกล้องหมดแล้วครับ สวยจริงๆอ่ะเจอกี่ครั้งก็สวยสวยนะคุณเบลล่านะครับผมมาต่อกันที่อันฮโยซอบครับล่าสุดเตรียมตัวบินมาจัดแฟนมิทติ้งครั้งแรกในประเทศไทยแล้วครับ ยืนยันความพร้อมสุดท้าย Final Call รอเจอกันแน่นอนครับอันฮโยซอบนะครับพระเอกขายดีคุณภาพพรีเมียมแห่งแดนกิมจิที่แฟนๆหลายคนจดจำเขาได้ผ่านซีรีส์เรื่อง Business Proposal ครับรวมถึงล่าสุดกับซีรีส์เรื่อง Doctor Romantic สาม นะครับโดยในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ครับที่ บี ซี ซี Hall เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวชั้น ห้า แฟนๆชาวไทยจะได้ไปสบตากับเขาคนนี้แบบตัวเป็นๆแน่นอนครับกับงาน สองพันยี่สิบสาม อันฮโยซอบ Asia Tour The Present Show in Bangkok Here and Now ซึ่งถือเป็นงานแฟนมิทติ้งเดินสายพบปะแฟนผลงานในเอเชียครั้งแรกของอันฮโยซอบอีกด้วยครับ ว่าแล้วครับล่าสุดวันนี้นะครับเราขอชวนแฟนๆมาอุ่นเครื่องกับภาพความฟินจากงานแฟนมิทติ้งครั้งนี้ที่เกาหลีใต้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งถือว่าเป็นการเปิดฉากทัวร์ที่แรกนะครับและต้องบอกว่าโอ้โหจัดเต็มจริงๆครับเพราะมีเซอร์ไพรส์ทั้งโชว์ร้องเพลงกับเปียโนด้วยแถมยังมีการโชว์แดนซ์อีกต่างหากนะครับแฟนๆชาวไทยจะยอมพลาดได้ยังไงบัตรงานนี้เปิดจำหน่ายแล้วครับทางเว็บไซต์ เฟโอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับและแฟนๆสามารถอัปเดตข้อมูลความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมได้ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียของ เฟโอ ไทยผู้จัดงานครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fan page True Insight ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ